วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นขับคิดวิเคราะห์นะครับ ไม่ได้ทำนานเลยและขออภัยหาก เพื่อนๆคิดถึงการขับรถและพูดคุยแบบนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นนะ เพราะว่าผมเปลี่ยนเวลาทำงาน เวลาเข้างานเนี่ยเวลาเข้างานเนี่ย จาก สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เลื่อนมาเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงเป็น สิบนาฬิกาเพราะฉะนั้นจะทำให้ผมมีเวลาในการที่จะมาจอดแบบนี้ พูดคุยแบบนี้น้อยนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้เวลา ในการเดินทางคือตามปกติแหละแต่ว่าเวลามันไม่พอนะครับตั้งแต่ออกจากบ้านมาจนไปส่งภรรยาที่ศรีย่าน และรวมไปทำงานด้วยนะครับผมมีเวลาครึ่งชั่วโมงจากตรงเนี้ย ไปที่ ที่ทำงานผมนะครับใบหยกสกายเอาละ ก่อนขึ้นรถนะครับหันมองหลังเสมอเลย เผื่อบางคน ก้าวขาขึ้นไปนะ แล้วไม่ได้ดูว่ามีอะไรมาข้างหลังนะขาก็ไปฟาดเอา อาจจะเป็นรถหรือเป็นเรือก็ได้หรืออาจจะเป็นเครื่องบินก็ได้นะครับ ตรวจสอบให้พร้อมนะ ตัวเราเนี่ยให้พร้อมนะครับ และมองหลังไว้นะ ขับตรงไปก่อนนะครับสภาพแบบนี้ เมื่อเห็นว่าสบโอกาสแล้วเปิดไฟเลี้ยว ขอเข้าขวาไปเพราะว่าเราจะเลี้ยวขวานะครับ อาจจะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับสำหรับวิดีโอพูดคุยนะต้องขออภัยด้วยนะครับวันไหนมันไม่ทันจริงๆผมก็ไม่ได้ทำนะครับ วันไหนคิดว่าเฮ้ยเรายังมีเวลาพอที่จะจอดต่อไหม อะไรแบบนี้นะเอาว่ามีเวลาจอดรถน่ะก็จะทำให้นะครับ น้ำมันผมเหลืออยู่สองขีดแล้ว เออแล้วผมเข้าเกียร์ทำไมนี่ <laughs> มันเหลือเวลาตั้งสิบหกวินาทีนะครับข้างหน้านุ่นมัน มันไฟเขียวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับส่วนเลี้ยวขวายังก่อนเอากระดุมก็ขาดอีกลืมไป ไม่ได้ใส่ เสื้อแขนยาวตัวนี้นานนะ อ่าไฟเขียวแล้วนะครับเป็นไฟเขียวแบบนับถอยหลังนะเพราะฉะนั้นเรา สามารถประเมินได้ว่ามันจะแดงเมื่อไหร่ และสามารถประเมินได้เลยว่าการจราจร ความล่าช้าในการเคลื่อนตัวของรถนี่มันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เราสามารถกะได้ และประเมินได้ค่อนข้างจะแม่นยำ โอเคไประวังนะครับตรงนี้ตู้ทึบนะฮะเราไม่รู้นะว่าข้างหน้ามีอะไรนะครับรถคันนี้ มองหลังขวาให้พร้อมให้ปลอดภัยให้มั่นใจและออกไปเลยนะครับ มองเสร็จแล้วเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยว แล้วค่อยเปลี่ยนเลนเบี่ยงเลี้ยวออกมานะครับ ทำให้เป็นนิสัย นะ แต่ถ้าเราเปิดแต่ถ้าเรามองแล้ว เปิดไฟเลี้ยวแล้วและกำลังจะออกไปให้มองอีกทีหนึ่ง ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยเอาตูดูแล้วนี่หว่าทำไมมีรถมาวะ ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับแล้ว กลับเข้าสู่เส้นทางเดิมหรืออยู่นิ่งๆก่อนก็ได้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ เพื่อให้รถที่อยู่ข้างหลังอะไรแบบนั้นเขาตั้งตัวทันนะ อ่านี่แหละครับขับคิดวิเคราะห์นะครับตรงนี้เป็นไฟแดงที่อ้าวโอเค กำลังจะบอกว่าเป็นไฟแดงเก่านะฮะ <laughs> เพราะว่าผมมาเนี่ยมันแดงแล้วไง มองหลังนะครับซีวิกสีแดงอยู่ข้างหลังไป อาจจะทำเวลานิดนึงนะครับเพราะว่า เวลาผมค่อนข้างจะน้อยนะ แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผมก็ยัง ใช้ความเร็วไม่ได้ต่างกันกับเพื่อนร่วมทางสักเท่าไหร่หนึ่ง ข้างหน้าไฟแดงแล้วนะครับ เออยังไงนี่ยังไงนี่ อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไอ้ผมไม่เท่าไหร่นะแต่ข้างหลังเขาจะตั้งตัวไม่ทันกันเอา <laughs> ผมไม่เท่าไหร่ครับผมเบรกอยู่ แต่ข้างหลังเนี่ยไม่รู้เขาจะอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ เขาอาจจะซวยก็ได้นะ ผมเห็นคันนี้จะเข้าใช่ไหมผมก็เบรกนะครับ พอเบรกปั๊บไปเนี่ย ผมเข้าซ้ายไหมอ่ะเข้าก็ได้อ่ะมันไปไม่ได้หรอกครับผมมาจอดเอาร่มแค่นั้นแหละ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องพึ่งเขานะครับนี่คือรถตู้คันนี้ เราไม่เห็นว่าข้างหน้าเป็นอย่างไร อ่าเขาเลื่อนเราก็เลื่อนนะครับ มันพอมองทะลุกระจกได้อยู่นะนู่นน่ะมันมองไปเห็นรถตู้คันข้างหน้าเลย เพราะฉะนั้นผมสามารถที่จะดูรถตู้คันข้างหน้าได้เลยนะครับเพื่อที่จะยึด เอาว่าเอ้ยถ้าเขาเลื่อนงั้นหมายความว่ามันเลื่อนได้แล้วนะ หมายความว่าเราไม่ต้องมองตูดคันนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับหลักการ มองนะสมมุติว่าเรา จอดต่อตู้ทึบ คำว่าตู้ทึบคือเป็นรถแบบนี้ที่เรามองไม่เห็นข้างหน้านี่แต่ถ้าเกิดว่าไอ้รถตู้ทึบนี่ มันเป็นกระจกที่สามารถมองทะลุไปได้เนี่ยอย่างเช่นผมมองเห็นไฟแดงข้างหน้านะ เห็นรถตู้คันหนึ่งนะครับเนี่ย เราก็สามารถมองเห็นสถานการณ์ข้างหน้าได้ว่าเออโอเคมันเป็นยังไง มันเคลื่อนหรือยังมันไปไหนมันยังจอดอยู่ไหม นะครับ ประมาณนั้นนะฮะเผลอๆเราอาจจะมองเห็นไปถึง ไฟจราจรข้างหน้าก็ได้ว่าเอ้ยมันเขียวหรือยังมันยังแดงอยู่ไหม มันเป็นอย่างไรมันเหลือกี่วิอะไรแบบนั้นนะครับ เราสามารถรู้สถานการณ์ข้างหลังได้นะฮะ ข้างหน้าสิเออส่วนข้างหลังนะครับประโยชน์ของรถตู้ทึบที่เป็น รถตู้แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม เงาสะท้อนครับ เห็นหมดเลยข้างหลัง นะครับกระจกมองหลังเราไม่ได้ผมไม่ได้มองเลยนะผมมองรถตู้คันนี้เอานะครับ ผมเห็นเลยเนี่ยแท็กซี่โตโยต้าวีโก้มีแคปข้างหลัง มีหลังคานะครับแล้วก็มี Honda Civic Civic หรือ City ไม่รู้นะฮะแล้วก็มีวีโก้มาฝั่งซ้ายนะครับ เออเปิดไฟเลี้ยวแหละวีโก้หรือรีโวไม่รู้นะแล้วมีมอไซค์มาอีกนะครับหนึ่งคันสองคันนะครับนี่แหละคือประโยชน์นะครับของการ เอ่อมีกระจกหลังนะมีเงาสะท้อนนะครับโอเคเขาเลื่อนแล้วนะฮะรถตู้ข้างหน้าโน้นนุ่น มันไม่มีไฟแดงขึ้นแล้วนะครับหมายความว่าเขาเอาเบรกมือลงแล้ว หรือว่าไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ อ่าส่วนตรงนี้เราประเมินข้างหน้าแทน Toyota Hiace นะครับ นี่ฮะ มุมมอง ระยะสายตาเราจะมีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นขี่ไปด้วยความระมัดระวังและเวลาเราจะแซงชะโงกดูหน่อยนะ มองหน้าซ้ายมองหลังซ้ายนะครับให้มั่นใจแล้วออกไป ยายรถเมย์มาแล้วยายข้างหลังอ่ะ <laughs> ยายมาโบกรถเมย์นะครับ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงต่อไปอย่างเดียว และเลนถนนค่อนข้างที่จะแคบเพราะฉะนั้น เป็นไปได้ก็อย่าไปมุดไปแซงอะไรมากมายนะครับ เนาะแต่ถ้าไปได้ก็ไปนะครับไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ไปได้ก็ไปครับ โอเคเขาจอดแล้วฮะ ชะลอชะลอ ขับคิดวิเคราะห์มีประมาณนี้นะครับขับไปคิดไป วิเคราะห์ไป เจอแบบนี้สถานการณ์อย่างนี้ เหตุการณ์แบบนี้เราจะทำอย่างไรจะปฏิบัติตนอย่างไรจึงจะปลอดภัยและสามารถผ่านตรงนั้นไปได้ด้วยดี เนาะ โอ้โหเห็นรถบนทางด่วนไหมอ่ะ มันมันเรียกทางด่วนไหมไม่ใช่ดิมันมันสะพานข้ามแยกนะครับ ติดเลยฮะ หมายความว่าข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยไอแยกอุรุพงษ์นี่ ตอนนี้ติดแล้วนะครับแต่คิดว่าติดขนาดนี้นะมันน่าจะเขียวแล้วแหละ เพราะว่าการที่มันติดมาถึงบนสะพานตรงนี้หมายความว่ามันติดนานแล้วนะ นะครับเพราะฉะนั้นเราพอจะอนุมานหรือว่าประเมินหรือว่าเดาได้ว่า มันเริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวคิดว่าสักพักหนึ่งคงจะเคลื่อนตัวนะครับนี่ไงเริ่มเคลื่อนตัวแล้ว นิดๆหน่อยๆนะครับน่าจะขยับกันเฉยๆอ่ะนะฮะเพราะว่าตรงนั้นยังมีรถบรรทุกที่ไหลละโอเคนะครับนั่นจริงด้วย นะครับ แต่ถ้าเห็นรถข้างบนกำลังวิ่งอยู่นี่ดูราบลื่นนี่ นะแล้วก็เริ่มชะลอกันนี่เดาเลยเราเดาโอ้ยน้ำลาย เดาได้เลยว่ามันแดงแล้วไฟนะครับไฟจราจรมันแดงแล้ว รถก็เริ่มชะลอตัวกันนะครับ แม้มันจะเป็นหลักง่ายๆนะที่ใครๆก็พอเข้าใจได้นะครับแต่ว่าอยากจะให้ฝึก ฝึก ประเมินนะครับฝึกประเมิน ประเมินอะไรก็ตามที่มันเบื้องเบื้องต้นนี่ฝึกประเมินไว้เลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่แก่ใจแล้วนะครับว่าเอ้ยโอเคมันแดงรถชะลอแค่นั้นนะครับแต่ว่าฝึกบ่อยๆมันจะได้ รับมือได้ทันหรือว่าประเมินคิดวิเคราะห์ได้ทันนะครับ ด้วยบางทีเราไม่ต้องคิดเลยอ่ะเพราะว่าเรามีการฝึกมาแล้วร่างกายมันตอบสนองไปเองสมองมันไปเอง นะ ก็อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวนะครับดูซิว่ารถบรรทุกคันนี้เลี้ยวไหมนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรถบรรทุกรถพ่วงอะไรแบบนี้เขาจะเผื่อระยะวงเลี้ยวไว้ด้วยนะโอเคมีซีวิกหรืออะไรไม่รู้นะออกไปฝั่งขวานะครับนู่นๆไปนู่นแล้ว โอเคเราก็ตามซีวิกคันนี้ไปนะครับ อ๋อนี่ Honda City เหรอ ข้างหน้าไฟเขียวเก่านะครับอาจจะแดงเมื่อไหร่ก็ได้นะ สังเกตง่ายๆนะครับถ้ารถมันยังวิ่งวิ่งกันเร็วๆแบบนี้อยู่แสดงว่ามันเขียวนานแล้วเพราะว่ารถมันคล่องตัว นั่นหมายความว่ามันอาจจะแดงแล้วนะครับ คำว่าไฟมันจะแดงแล้วนี่นะ ไม่ว่าจะมาจากประเมินหรือว่าจาก เห็นด้วยตาก็ตามนะ ให้เผื่อไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะแดงแล้วเราต้องรีบผ่านไปพุ่งออกไป อ่าไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ การจอดไฟแดงนะ ดูด้วยนะครับว่าไอ้ข้างหลังนะมันจอดกับเราไหม ถึงแม้ว่า เราจะเห็นอยู่แล้วว่าเออนี่เนี่ยมันมันแดงรถทุกคันต้องจอดนะแต่บางทีไอ้คันไอ้ไอ้คันข้างหลังมันนิสัยเสียไง มันจะพุ่งออกไปมันคิดว่าเราจะพุ่งออกไปมันคิดว่าเราคิดเหมือนมันนะครับ แต่บางทีเราจอดปุ๊บนี่โอ้มันเบรกไม่ทันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้คิดเหมือนเราไง <laughs> อ่ามองหลังขวานะครับรถตู้ออกมานะนะข้างหน้านะ ขอให้ฝึก การใช้กระจก มองหลัง ให้คล่องให้ชำนาญนะครับเพื่อการขับขี่ปลอดภัยที่สูงที่สุดแล้วก็สามารถระวัง ข้างหลังได้อย่าง อย่างดีอ่ะ ดีกว่าเราไปหันมองหลังนะครับแล้วเราสูญเสียการ การมองเห็นมุมมองข้างหน้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มัน มันไม่ควรเลยนะครับ บางทีหันมองหลังไปปั๊บหันกลับมาปอกข้างหน้าทั้งทั้งที่เราอาจจะประเมินแล้วว่าเอ้ยเราหันมองหลังแป๊บหนึ่งมันไม่น่าจะชนนะครับ แต่หารู้ไหมว่าข้างหน้าเขาอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาเบรกฉุกเฉินกัน <laughs> ก็มีให้เห็นนะครับแต่ถามว่าทำไมไม่เห็นใน YouTube ล่ะ มันไม่เห็นมีใครเป็นอะไรเลยแต่ผมถามหน่อย เหตุการณ์แบบนั้นมันมีใครเอาตัวเองมาลง YouTube ไหมไม่มีนะครับเออ ไม่มีนะไม่มี ส่วนใหญ่ที่กล้าลงก็เป็นอุบัติเหตุหนักๆหน่อยอ่ะที่มันมีคนดูเยอะๆนะครับประมาณนั้น หรือว่าเอามาลงเป็นอุทาหรณ์อะไรก็ว่าไปนะ อืม แต่ส่วนใหญ่เราไม่เห็นหรอกนะครับเพราะว่าเขาไม่เอามาลง แต่ในชีวิตจริงนี่ผมเห็นมาเยอะแล้วนะ หันมองหลังหันกลับมาปักชนท้ายเขา อันนี้ยังไงนี่ เทสลานะครับเทสลาสวยดีฮะสวยดี อ่าระวังระวังชะลอกันแล้ว ประตูน้ำก็แบบนี้แหละนะ ผมจะเข้าหน้าเบนซ์ได้ไหมเดี๋ยวดูก่อนเบนซ์ให้ไหมโอเคเบนซ์เห็นผมนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนอะไรนี่เราดูเขาด้วยนะว่าเขาให้หรือเปล่าเขามองเห็นเราหรือเปล่า บางคนเล่นโทรศัพท์ไม่รู้เรื่องนะครับไม่เห็นเรานะป๊อกเขาให้ นะผมออกซ้ายนะครับออกซ้ายผมก็เปิดไฟเลี้ยวทุกครั้งนะเปลี่ยนเลนนะครับนิดๆหน่อยๆก็ ก็เปิดนะเปิดเพื่อให้เขารู้ว่าเอ๊ะเราจะเบี่ยงนิดนึงนะ ให้เขาให้เขารับมือได้ทันให้เขารู้เขาจะได้ประเมิน และ เออเอายังไงดีไอ้นี่มันเปลี่ยนเลนมาอะไรแบบนั้นนะครับ โอเคผมจะตามพี่เบนซ์ไปนะ ผมออกไม่ได้นะครับมีวีโก้มีรีโวมีอะไรไม่รู้นะที่เป็นโตโยต้ามา ระวังระวังระวัง ตอนนี้ผมบังมุมไฟเลี้ยวของ ของเบนซ์คันนี้นะครับทำให้ข้างหลังเขาไม่ค่อยรู้หรือว่าไม่เห็นเลยแหละนะเพราะว่าเราจอดต่อท้ายเบนซ์นะครับ ทำให้เราเนี่ยบังข้างหลังร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออ แต่ผมก็เปิดไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับให้สัญญาณข้างหลังเหมือนกัน อืมอารมณ์แบบเราก็จะไปเหมือนเบนซ์เขาแล้วก็ ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวแทนเบนซ์ด้วยนะถึงแม้เขาจะเปิดก็ตามนะแต่ว่า เราอยู่มุมเนี้ยมันบังข้างหลังนะครับทำให้คันที่เขามาทางซ้ายเนี่ย เขาไม่เห็นไฟเลี้ยวนะครับเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเบนซ์จะออกมา บางทีก็ด่าเบนซ์บ้างว่าเอ้ยมันไม่เปิดไฟเลี้ยววะที่ไหนได้เราบังเขาอยู่นะครับ อืมมันจะมันจะมีผลหมดเลยนะ นะเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่ากรรมใช่ไหมว่าเออ ทำสิ่งใด ไว้มันจะมีผลเสมอนะครับประมาณนี้เนาะ เออ ไป แต่ไฟเลี้ยวใช้ซีซัวก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับมันมันมันจะทำให้เพื่อนร่วมทางสับสนนะครับใช้เมื่อ สมควรที่เห็นว่าใช้นะครับ ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนี่ฮะ แต่ส่วนใหญ่มันก็มีเหตุหมดแหละอันนี้สายอะไรวะเดี๋ยวผมประเมินก่อน ดูหลังนิดนึงหกสองหกสองขึ้นสะพานวะ มันเออมันขึ้นสะพานไหมหกสองเนี่ย โอเคหกสอง ขึ้นสะพานนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะ และผมดูนะครับดูดูดูประเมินดูข้างหลังว่าไงข้างหลังอย่าชนดากฉันนะ โอเคตรงนี้ยังไงครับ ติดขนาดนี้คิดว่าน่าจะใกล้เขียวแล้วแหละนะ หรืออาจจะไม่เขียวก็ได้นะ แต่ที่แน่ๆครับผมไปไม่ได้ฮะเจ๊ไปไม่ได้เจ๊ วายแดงเจ๋เลยครับผม สุดยอดฮะ เอียงนิดนึง ไม่รู้มันติดอะไรนะครับข้างหน้า แต่ว่าก็ มันก็ติดนะมันก็ติดนะ <laughs> มันก็ติดนะ น่าจะส่งของหรืออะไรสักอย่างนะครับด้านซ้ายนะ แต่ไม่รู้ครับ ทำอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากรอนะ มีรถตู้นะครับที่กำลังจะเบี่ยงขวาออกมา เพราะฉะนั้น เราไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่เขาหลบ ก็เขาหลบนั่นแหละ อ่านี่ครับน่าจะเป็นการขนของอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แอร์กรุงทองนี่เย็นมากเลยนะ โอ้ยนี่ผมอยู่เลนในสุดนะเนี่ย ยังหนาวอ่ะ โอเคมีคนข้ามไหม ประเมินดูนะครับ ผมเหลือเวลาอีกแปดนาทีเท่านั้นนะครับที่จะไปสแกนนิ้วนะครับ อาจจะรวบรัดหน่อยนะ อ้าวอะไรอีกล่ะเพื่อนเอ้ย ไม่เข็นช่วยเขาหน่อยละจ้า ผมอยากเข็นช่วยนะแต่ผมจอดไม่ได้โอเคมีคนเข็นช่วยแล้วครับ มีโอเคมีคนเข็นช่วยแล้วผมว่าจะลงไปอยู่เมื่อกี้ พอมองกระจกหลังแล้วมีเอ่อมีคนมาเข็นช่วยนะครับ อ่ะรถเสียฮะ มันมันมันก็ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกนะ แต่ว่ามันเสียทำไงอ่ะนะก็เข็นช่วยกันนะครับถือว่า ดีนะครับเมื่อกี้มีมีเอ่อพี่วินมอไซค์นะถ้าเกิดผมดูไม่ผิดนะ มาเข็นช่วยนะครับ มีรถไฟฟ้าใช่ไหมโอเคไม่มีควันนะฮะไม่มีควัน อาจจะมีเศษหินนี่แหละกระเด็นใส่เรา ผมจะออกได้ไหมแท็กซี่ให้หรือเปล่าโอเคขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จราจรหนาแน่นนะครับจราจรหนาแน่นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็คงป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กนะ เฉียวชนกันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊ก ไม่ได้ร้ายแรงนะครับ หมายถึงว่าจะเป็นอันตรายถึงกับคนนะแต่ว่า จะว่ายังไงดี มันก็ทำให้สีรถถลอกได้นะ อืมติดเหมือนกันนะครับติดเหมือนกัน ผมควรที่จะออกซ้ายไหม อ่ะเดี๋ยวผมไปก่อนนะ ซ้ายว่าไงซ้ายว่างเนาะโอเคขอบคุณนะ อ่ะระวังครับมีคนลงนะนะ คนขับลงด้วยไหมอ่ะคนขับไม่ลงนะครับเข้ามาเข้ามาซีวิกให้แล้ว ขับคิดวิเคราะห์มีประมาณนี้นะครับ และอะไรเข้าล้อแล้วนะโอ้ตายแล้ว ผมไม่อยากเอาล้อไปยัดเอ้ยไม่อยากเอาเท้าไปไปแย่นะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องนะครับ โอเค มีรถไฟมานะ มันก็ต้องจอดแล้ววะ ไปดักรอไปดักรอ ตอนแรกว่าจะตัดแล้วนะ แต่ว่าก็ ถ่ายไปด้วยแล้วกันนู่นแหละจนถึงที่จอดนู่นแหละ อ่า มันก็มีอะไรให้คิดอยู่นะพูดถึงแล้ว อ่า พี่รักนะเนี่ย <laughs> โอ้รถไฟนะฮะรถไฟจะไปโคราช รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี ไงพี่รัก รถไฟจะไปโคราช เดี๋ยววัดดูก่อน ซ้ายซ้ายซ้าย พี่รักไปซ้ายพี่รัก โอเคเขาบอกให้เราไปซ้ายครับ ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะให้ขวาไง <laughs> เข้าหลายคันนะเนี่ยโอเคว่างครับว่าง แดดมันร้อน แดดมันร้อนพี่รัก เข้าเช้าเหรอพี่รักนะ โอ้ย <laughs> เออ <laughs> โอเคจอด เออ หาผ้าอะไรทีนี้ อ๋อเราลืมไปนี่หว่าเราถ่ายวิดีโออยู่ เจอพี่รักแล้วลืมเลย <laughs> โอเคผมเหลือไม่กี่นาทีนะครับก็จะรีบ ปูผ้าปูพรม เริ่มจากตรงนี้ ไม่มีใครมาจอดข้างเราเราไม่ล็อกคอนะ อิ่มข้าว ทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้นี่ไง เออ นี่ครับปู เออ พอจอดแล้วหายใจไม่ค่อยออก ก่อนมาเอ้ยก่อนก่อนถ่ายวิดีโอนี่ตอนที่จอดอยู่ ถนนสุโขทัยนะผมก็ ทายาเขียวอยู่นะครับเพื่อให้ร่างกายมันสดชื่นขึ้น นะผมต้อง ทำให้ตัวเองสดชื่นก่อนที่จะขับรถนะครับ มีงูไหมเนี่ยในถุงเนี่ย <laughs> เออพูดถึงงูแล้วมันกลับมาหรือยังวะ ยังไม่กลับมานะครับ เป็นงูเขียวพระอินทร์ตัวหนึ่ง แต่คิดว่างูเขียวพระอินทร์นะ ขอวางหน่อยขอบใจ ดูจากท้องดูจากลายอะไรแล้วนะครับมันน่าจะเป็นงูเขียวพระอินทร์นะแต่ตอนนี้มันไม่อยู่ มันหายไปได้ สี่วันแล้วมั้งนะครับ บางทีมันก็หายไปอาทิตย์หนึ่งอะแล้วมันก็กลับมานะครับ กลับมามันก็มานอนอยู่ นอนอยู่ถือว่า หลายวันพอสมควรนะอาจจะเป็นสัปดาห์นะครับบางที เออมันก็จะอยู่ในรูนี่แหละใน ในรูซอกไม้เนี่ย นะครับข้างหน้าเนี่ย เนี่ยกิ่งไม้ต้นไม้เนี่ย นะมันก็จะอยู่อย่างนั้นนะครับ อืมก็ไม่มีใครไปกวนมันนะมันก็อยู่ของมันนะครับ ก็ดีฮะก็ดีผมว่า ช่วยจับหนูช่วยจับ ลดประชากรตุ๊กแกอะไรแบบนั้นนะ เออ ก็ให้มันหากินตามธรรมชาติไป แต่ผมคิดว่าวันนี้มันหายไปน่าจะสี่วันนะสี่สี่วันหรือห้าวันนะแต่ผมว่าสี่วันนะ ก็พอจะอนุมานได้ว่า อาจจะหาเหยื่อยากอยู่ นะ อาจจะหาเหยื่อยาก หรือบางทีเห็นมันหายไปนี่ผมคิดแล้วโดนตีตายหรือเปล่าวะ โดนกู้ภัยจับไปหรือยังอะไรแบบนั้น แต่ผมก็คิดว่า เดี๋ยวมันก็คงกลับมา เนาะ เออ เอาล่ะขอบคุณที่รับชมนะครับปิดวิดีโอแล้วผมต้องรีบไปเข้างานนะครับ เออ ไว้เจอกันสวัสดีครับ